นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาทะโคภะคะวาสมาธิวักตังสัพพัญญุตัญญาโนหุตวาโลกานุขะหะตวาโลกังสะเทวะกังปะวะรังสามะนวังปะเปสี อาทะในกาละเมื่อนั้นภควาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาก็ได้เถิงยังสัพพัญญูตญาณเป็นครูแล้วเปื้อว่าจักอนุกหะแก่คนและสัตว์โลกตั้งหลายยิ่งใจ กับตังเทวโลกพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเสียงเจ็ดปีพระก็กระตำยมกะเป็นปาฏิหาริย์แตบไตเก้าม่วงอันมีจิมไกประตูเวียงสาวัตถีพระก็แบ่งออกเป็นรัศมีหกประการ ดูรุ่งเรืองงามสะอาดโดยเตจะอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระก็แผ่ไปทลาบเถิงอากาศกลางหาวตัวหมื่นโลกจักรวาลตั้งมวลทลาบต่อเต้าถึงพรหมโลกก็มีเมื่อนั้นแลนา ส่วนอันว่าเทวดาตั้งหลายและคนตั้งหลายก็ฮู้ฤทธีแห่งพระพุทธเจ้าอันมากระตำยมกะปาฏิหาริย์ดังอันเขาก็พากันสักการะปูจาไหว้นบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็พากัน มานั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตั้งเจ็ดกัมปีมีอภิธรรมสังกินีเป็นต้นก็มีเตวมนุษย์สานังส่วนว่าคนและเทวดาตั้งหลายลังพ้องก็ได้ถึงโสดา ลังพ่องก็ได้ถึงสกิทากาลังพ่องก็ได้ถึงยังอรหันตาตามบุญสมปานแห่งเขาก็มีในกาละเมื่อนั้นแลภควาอันว่าพระพุทธเจ้ากันสำแดงยมกปาฏิหาริย์ แก่คนและเทวดาตั้งหลายแล้วก็เสด็จลีลาขึ้นไปสามบาทย่างตีนก็เสด็จไปเถิงเมืองตาวติงสาสวรรค์เทวโลกก็มีบัดเดียวนั้นยามนั้นอันว่าฝูงหมู่เทวดาตั้งมวลนะ อันอยู่ในหมื่นโลกธาตุจักรวาลตังมวลก็ปากันขึ้นไปผสุมจุมนุมกันแล้วอันว่าพระพุทธเจ้าก็แสดงนั่งอยู่อยู่แตบเก้าไม้ปริกชัดตัดสองนานางสลีมหามายา ตนอันเป็นแม่แล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอภิธรรมสังกินีตั้งเจ็ดกัมปีแก่เทวบุตรเทวดาตั้งหลายอันมีเทวดาตนชื่อว่าสลีมหามายาเทวีเป็นเก้าเป็นพระทานนะ อานับพระมารได้แสนโกตนก็มีหันสัทธาอันว่าสัพปัญญูพระพุทธเจ้าก็สำแดงอภิธรรมมาเจ็ดกัมปีแล้วก็ลุกจากที่นั้นก็สั่งอำลายังพญาอินตาปฏิทิราตน เป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายว่าดังอันอันว่าเฮาก็จักไปสู่จุมปูลุ่มไตปุ้นก่อนแลสักโกสาตุพันเตติสัมปติชาติอัฏฐในกาลยามนั้นอันว่าพระยาอินตา ก็ไหว้ว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าสาธุนักว่าอันแล้วพญาอินตาก็บังคมยังวิสุกัมมะเตวบุตรว่าดูราวิสุกัมมะเตวบุตรตวังอันว่าเจ้า จุงแถลงกายฮือเป็นคันได ฮือแก่พระพุทธเจ้าตนจักเสด็จลงไปสู่จุมปูเมืองมนุษย์รีบปันเตะว่าอันส่วนอันว่าวิสุกัมมะเตวบุตรก็แถลงกายคันไดสามอันนะ หัวคันไดตั้งสามนั้นก็กายยังเข้าสิเนโรรุราชแล้วก็ไว้ยังตีนคันไดลงไปสู่เมืองสังกัสสนครก็มีหันโสปาโน มะโสปาอันว่าคันไดสามอันนั้นลิศนาโดยฝูงอันใดอันจาเอกังโสปานังอันหนึ่งก็แล้วโดยแก้วเจ็ดจำพวกไว้ตำกลางอันหนึ่งแล้วโดยคำไว้กำขวา อันหนึ่งแล้วโดยเงินก็ไว้กำซ้ายสัตตาอันว่าสัพปัญญูก็เสด็จลงมาตาวติงสาสวรรค์เตวโลกโดยคันไดแก้วเจ็ดจำพวกอันว่าดูพราหมณ์ตั้งหลายหมู่พราหมณ์ตั้งหลายก็มาลางลางกังยังชัด มากางยังชัดลังพองก็มาถือเอายังจ้อและตุงมาก่อนนาลางสองทาลาบข้างแห่งพระพุทธเจ้าส่วนว่าเทวดาตั้งหลายลังพองก็ตบมือและดีดปินคำมา นำก่อนหน้าส่วนพญาอินตาเจ้าฟ้าพร้อมกับตังหมู่เตวกัญญาตั้งหลายก็ลงมาเป็นบริวารลังพ้องก็ถือเอาบาทลังพ้องก็เป่าหอยสัง ทรงเสพปูจาพระพุทธเจ้าปากันลงมาโดยเครื่องปูจาพระพุทธเจ้าโดยสิ่งมีตนว่าเอาข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนตั้งหลายลงมาโดยคันไดเงินนา ส่วนคันไดคำนั้นก็มีอันว่าลงมาโดยคันไดเงินคันไดคำก็มีหันแลอันว่ากุมพันกันตัปปยักขาตั้งหลายอันมีเขี้ยวแดงนุ่งผ้าอันเหลืองเขาก็มาถือเอายัง ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จยืนอยู่ละแวกหนตางตามนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาไหว้และปูจาพระพุทธเจ้าโดยใจจมจื้นยินดี พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาสู่เมืองสังกัสสนครก็เอากันมาตอนหับไหวนบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วสักการะปูจาโดยข้าวตอกดอกไม้ปากันมานั่งเวทเฝ้าล้อมอ้อมเป็นบริมาวานมีพระมานว่าได้สามโยจนะก็มีวันนั้นแล พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโดยลำดับหนทางไปลอดไปเถิงเมืองสาวัตถีเป็นอันว่าพญาสลีสุโธทนะตนป่ออยู่เสวยเมืองสาวัตถีนั้นหันพระพุทธเจ้าเสด็จมาเถิงเมืองว่าดังอันพญาตนป่อก็ไป ตอนหับแล้วปูจาอันนบคบยำอัฏฐในกาละเมื่อนั้นเดือนยี่เป็งมาถึงดังอันยังมีเตวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุริยาเตวบุตรพร้อมกับตังบริวารแห่งตนได้ปันหนึ่งเป็นทะลา ก็มีใจมักใคร่ตามพระตีปูจาพระพุทธเจ้าเตวบุตรตนนั้นก็เนรมิตตนหือเป็นนกตัวหนึ่งแล้วก็กีบเอายังปฏิบโดยตีนทั้งสองแล้วก็ขากาบยังปฏิบโดยสักก่อยปากอันงาม เป็นดังแก้วจิระเป็กแล้วก็กระตำปีกทั้งสองเป็นดังแก้วผลึกและแก้วก็บินสู่อากาศกลางหาวโดยบริวารปันหนึ่งปินปตะกินาเวทพระพุทธเจ้าสามรอบแล้วก็แผ่ไปยังเมือง สังกัสสนครตั้งเมืองแล้วก็แผ่ไปในจุมปูตวีปตั้งมวลโดยรัศมีแห่งปฏิบนั้นมหาจโนยามนั้นคนตั้งหลายอันมากนักเขาก็ได้หันเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักเหตุว่าบ่เคยหัน มาแต่ก่อนเขาก็มีใจจมจื้นยินดีสลาบอาบเต็มตนตั้งเมืองเขาจริงมาไว้สาถามพระพุทธเจ้ายามนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาธรรมเพื่อให้เป็นบันดลใจให้ได้เลื่อมใสศรัทธายินดีแก่คนและเทวดาตั้งหลายพระจึงสำแดง ยังพละอานิสงส์ที่ได้ตามปฏิว่าดังนี้โยจาปิติปะปูจังกัตวาสีสะตยัง สีสะตยะอภิลุวาสตาโหนติตัสสะนิยามโนดังนี้โยปุคโลอันว่าปุกละยิงใจฟงใดได้ตามพติปูจาพระพุทธเจ้าแต่ และเต เจติยะไมสลีมหาโปในกาละเมื่อเดือนยี่เป็งเป็นต้นปุคละผู้ใดได้ปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการดังอันโสปุคโลอันว่าปุคละผู้นั้นจะได้เกิดมา ในภาวะอันใดเตียนย่อมมีรูปโสมโนมพันวันนะงามเป็นตีฮักแก่คนและเทวดาตั้งหลายทุกเมื่อปุกละผู้ใดได้ตามน้ำมันงาอันใสบริสุทธิ์หาเฝ้าและหาม ละมูตินบ่ได้ดังอันปุกละผู้นั้นย่อมตวนเตียวไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคนเตียนย่อมเกิดในขากูลอันดีบริสุทธิ์มีเนื้อตนเราอันงามประดุจดังนางประภาวดี ปุคละผู้ใดได้ตามน้ำมันไข่งัวไข่ควายดังอันปุคละผู้นั้นเกิดมาในเมืองคนภาวะจาติใดก็จักได้เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ผาเสริฐได้ ผู้ใดได้ตามน้ำมันบะเป้าก็ได้เกิดเป็นฤาษีตนผาเสริฐผู้ใดได้ตามน้ำมันแห่งลูกไม้ตั้งหลายต่างๆก็จักได้เป็นพญาในประเทศสาลาตั้งมวลแล ปุคละหญิงใจฝูงใดได้ตามพระตีปูจาแก้วเจ้าตั้งสามพระการมีพระพุทธเจ้าเป็นตนเป็นประธานดังอันเตียนย่อมประกอบโดยองค์กะเนื้อตนงามล้นจุประการก็ประกอบไปโดยกำลังเตจะอานุภาพมากนักก็มี โยปุคโลอันว่าหญิงใจฝูงใดได้เอาผาตีบมาเลี้ยงกันแล้วใส่น้ำมันตามปูจาดังอันหญิงใจฝูงนั้นก็จักมีบริโภคเก้าของสมบัติมากมายเกิดมาจากใดเตียนย่อมจักมีภาชนะโดยคำมา ได้ปันใบอันนี้ก็โดยอานิสงส์อันใดเอาปฏิบมาตั้งยายใส่น้ำมันตามปูจาพระแก้วเจ้าสามพระการดังนั้นหญิงใจฟงใดได้ฟันสีสาย ตีนกาจิตามปูจาดังอันกันว่าเกิดมาในชาติใดเตียนย่อมจักมีค่าคนงัวควายจางมามากนักเกิดมาในชาติใดก็บ่ตกถอยจ้าแก่คนและเทวดาตั้งหลายสักคาบและนา ปุคคละผู้ใดได้ตามผะตีปหื้อเป็นเปียวรุ่งเรืองส่องแจ้งไปทั่วทิศะตังมวลดังอั้นปุคคละผู้นั้นจักมีเตจะอานุภาวะมากนักจักประกอบไปโดยรัศมีพับไปตังมวลเตียนย่อมเป็นที่ฮักแก่คนและเทวดาตังหลาย หญิงชายฝูงใดแป๋งโกมไปตามปูจาพระพุทธเจ้าเป็นต้นปุคคละผู้นั้นเตียนย่อมมีห้องตองที่นอนอันผาเสริฐได้ปั๊มเป่งเต็มไปด้วยหมู่นางฟ้าตั้งหลายปุคคละผู้ใดได้ฟันเจือกโคมไฟจักขึ้นตามปูจา แก้วเจ้าตั้งสามดังอันกันจุติตายจากเมืองคนก็เตียนย่อมไปเกิดเมืองฟ้ามีผาสาทอันโดยแก้วคันไดปราสาทตั้งมวลโดยอานิสงส์แห่งตนได้แปลงโคมไฟปูจานั้นโยปุคโลอันว่าปุคละผู้ใด ได้แปลงเสาโคมไฟดังอันอันว่าปุคละผู้นั้นก็จักมีผญาปัญญาลวักแซวคมมีเตจะอานุภาพมากนักเสมอดังพญาจักรวรรดิตนภาพทวีปตั้งสี่มีทวีปน้อยใดสองพันทวีปก็มีแล ปุคละหญิงชายผู้ใดได้ตามผะตีปปูจาพระพุทธเจ้าดวงหนึ่งสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวงโดยศรัทธาแห่งตนอันแสวงหาก็ดีหญิงชายผู้นั้นจักเป็นที่ฮักหุ่มแก่เทวดาตั้งหลายทุกเมื่ออันนี้เป็นพระอานิสงส์ แห่งปุคละผู้ใดได้ตามปฏิปูจาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการเตียนย่อมตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารในเมืองฟ้าเมืองคนจักประกอบไปด้วยรูปโสมนมพันอันงามมีหูตาแจ้งใสดังน้ำมันงา อันหามละมุติดินบ่ได้แม่นว่าในจันฟ้าก็จักได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาประกอบไปโดยตาทิพย์อันนี้ก็โดยพระอานิสงส์อันได้ตามพระที่ปูจาพระแก้วเจ้าทั้งสามประการปุคละหญิงชายฝูงใด มีตนว่าพ่อแม่ก็ดีญาติกาพี่น้องก็ดีได้ตามพระตีบตีนกาปูจาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าดังอันแม่นว่าจักปรารถนาเป็นพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าและอรหันตาปัจเจกโพธิญาณนะ และอากาสาวกะเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นก็จักหากได้เถิงยังเหตุพระบุญอันได้ตามผะตีปตีนกาปูจานั่นแลปุกละผู้ใดได้ตามผะตีปไว้เหนือจอมดอยในถ้ำในดอยและหินผา เหนือแป้นก็ถือว่าแต่งดอกไม้ปูจาก็ดีก็จักได้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารว่าเกิดมามีรูปโสมนมพันนะวันนะงามมีหูก็แจ้งโดย อานิสงส์ผละบุญอันตนได้ตามผะตี๊ดปูจาพระพุทธเจ้าปุคคละผู้ใดได้จิบอกไฟดอกบอกไฟเตียนปูจานพระแก้วเจ้าตั้งสามประการดังอันปุคคละผู้นั้นจักมีเตจะอานุภาพฤทธิ์แก่กา อันจักข่มแป้ศัตรูตั้งมวลและจักมีรูปกายอันงามมากนักบ่อยาจะแลอันว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ามังคละอันเตสนาอานิสงส์ได้ตามปฏิปูจาเจติยะไมสลีมหาโพ ในกาละเมื่อก่อนวันนั้นก็ได้เถิงสัพพัญญูตนหนึ่งแล้วแลก็โดยอานิสงส์สานิสันตะผละบุญแห่งตนอันได้ตามปฏิถวายปูจาเจติยธาตุในกาละเมื่อนั้นก็มีแลนา เตสนาวสเนปหุโสตาปฏิภลาตีนิในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันนี้ส่วนพันธสัตว์ทั้งหลายมากนักลังพ่องก็ได้ถึงโสตาปฏิภละตามบุญนะ สมปานแห่งตนก็ได้กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลปฏิโปอานิสังโสนิธิโตขีญาอันธรรมเทศนาอานิสงส์ได้ตามปฏิปูจา ก็บังคมสมเลเอเส